สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ มีบางท่านสงสัยนะคะว่า กุ้งนะคะ เวลาเขาโดนกิน โดนกัด หรือว่าโดนหนีบ หรือว่าโดนจากการทำร้ายหรือเหมือนจากการต่อสู้กันอะไรเงี้ยนะคะ สมมุติเขาเป็นเขาเป็นแผลนะคะ หรือว่าเขาโดนเนี่ยค่ะ โดนกัดมานะคะ แล้วเวลาลอกคราบแล้วตัวเขาจะปกติหรือเปล่านะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตัวนี้เขาจะลอกคราบแล้วนะคะ ลอกคราบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแอนจับให้ดูนะคะ อันนี้เพิ่งลอกเลยนะคะ เพิ่งลอกคราบ จะจับยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเขานิ่มค่ะ นะคะ พอลอกคราบมาก็ ก็จะเหมือนเป็นปกตินะคะเขาจะตัวนิ่มนะคะ จริงๆตัวนิ่มแบบนี้ควรแยกนะคะ เก็บไว้สักสองวันเนาะ หรือว่าวันหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าของแอนจะวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะมีเกลือเข้าไปช่วยนิดนึง มันก็จะแข็งแรงนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นคราบเก่านะคะ ก่อนลอกคราบ พอลอกคราบเสร็จนะคะ ก็จะปกตินะคะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ